ขยันทำกิน แอนภรรยาชาคริต ไม่อยู่เฉย ออกบูธขายของหาเงินเข้าบ้าน ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากจริงๆ สำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มหล่อมากความสามารถอย่างชาคริตแย้มนาม และภรรยาคนสวยอย่างแอนภัททิรา ที่นอกจากจะเลี้ยงลูกอย่างน้องโพอย่างดีแล้ว ยังขยันขันแข็งสุดๆ ล่าสุดทาง IG Kitchen ชาคริตได้ออกมาเผยโพสต์ของสาวแอนที่ไปออกบูธขายเสื้อผ้า อาหาร แบรนด์เขยจันทร์เนื่องในวันหยุดยาว โดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า บูธเขยจันทร์เสื้อผ้าบักโพ สินค้าเขยจันทร์และเสื้อผ้าบักโพ มาออกบูธที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ ซึ่งงานนี้บรรดาแฟนคลับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ชมความขยันของสาวแอนกันอย่างมากมาย อาทิเช่น สวยและขยันจริงๆเลยค่ะ น่ารักมากค่ะ พรุ่งนี้จะไปอุดหนุนค่ะ น่ารักค่ะ น่ารักทั้งครอบครัวเลย สวยแถมขยันมากๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ